สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้ข้อยจะมาสอนวิธีซ่อนสถานะใน WhatsApp หรือว่าปิดสถานะใน WhatsApp บ่ให้คนอื่นสามารถเห็นสถานะใน WhatsApp ของเรานั่นเองเนาะไปไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดกันเลยอ่าเริ่มต้นให้พ่อแม่พี่น้องเนาะกดเข้าไปที่ WhatsApp เลย พอเข้ามาสู่หน้านี้แล้วเนาะให้เรามากดเข้าบอนจุดสามจุดเนาะกดเข้าไปเลย ให้เรามากดเข้าบอนการตั้งค่าเนาะทุกคน กดเข้าไปเลยการตั้งค่า อ่าหลังจากนั้นเนาะให้ทุกคนมากดเข้าบอนความเป็นส่วนตัวเนาะเห็นบ่ทุกคนความเป็นส่วนตัว กดเข้าไปเลย หลังจากนั้นเนาะให้พ่อแม่พี่น้องเนาะมากดเข้าบอนข้อมูลเนาะทุกคนเห็นบ่ข้อมูล กดเข้าไปเลยข้อมูล ให้เราเปลี่ยนมาใส่เป็นไม่แสดงเนาะทุกคน เปลี่ยนมาใส่ไม่แสดง คือเราเปลี่ยนมาใส่ไม่แสดงแล้วก็คือคนอื่นจะบ่สามารถเบิ่งเห็นสถานะใน WhatsApp ของเราได้เนาะ สถานะใน WhatsApp ของเราก็จะถูกปิดอยู่บ่มีไผสามารถเบิ่งเห็นได้เนาะส่ำนี้ก็ถือว่าสำเร็จแล้วเนาะสำหรับการซ่อนสถานะใน WhatsApp หรือว่าปิดสถานะใน WhatsApp นั่นเอง